สบายดี FC ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมตตี้สะใภ้บ้านสวนเด้อจ้า มื้อนี้เฮาก็สิได้ออกสวนป้าเฮาบ่ได้ออกสวนดนเติบดนอีหลี แม่เฒ่าโทรมาเมื่อเช้านี่ก็คือบ่ออกมาลิ้นสวนแน่บ่มีออกมาลิ้นแน่มื้อนี้เฮาก็สิได้ออกสวนเนาะ ไปมื้อนี้ก็คือแบบแขกสิมา <laughs> คันแขกบ่มาก็คือสิบ่ได้ออกเนาะ แขกแม่ตามาแต่ปักซันเนาะเพิ่นมายาม ประมาณ10ปลายคนผู้เฮาสิได้เอาอาหารออกไปเตรียมแล้วก็ไปเฮ็ดซอยแม่ตาเนาะมันมี พวกกุ้งพวกอันตำหุ่งอีหยังแบบแกงหน่อไม้อาหารลาวๆเฮาแหละเนาะทุกคนเนาะ เตรียมเลยได้นี่ขึ้นรถเลยอามีก็ขึ้นรถเลยเนาะทุกคนไปฮอสวนเฮาจังสิถ่ายต่อเด้อทุกคนเด้อคลิปนี้มาเปิดคลิปได้นี่ <laughs> เปิดคลิปแบบไวๆเนาะเฮาจะขึ้นรถเลยเพราะว่ารันติดจากรถถ่าแล้วเนาะฟ้าวแน่เพราะว่าแม่ตากระทะอาหารเนาะเพราะว่าแม่เตียนซื้ออาหารในตลาดแล้วก็สิออกไปสวนนะจ๊ะ ทุกคนเจอกันที่สวนเด้อ ทุกคนตัดภาพมาตอนนี้เฮาก็ได้ฮอดเฮือน สวนแล้วเด้อ <laughs> ฮอดเฮือนหน่อยอย่าว่าสวน ฮอดเฮือนสวนมาที่เรียบร้อยอามีฮานอนมันทางแต่ว่าตอนนี้ มื่นแล้ว ขึ้นรถเท่าหลับ ลงรถเท่าตื่น เธอหน้าแล้วคันยังให้มันนอนแหละเอามันขึ้นรถขับรถแล้ว <laughs> อันนี้น่ะตื่นอะไรเลย มีอยู่ฮุกถ่ายไว้ตอนเพิ่นรับนะอยู่รถเอาก็ได้มาฮอดแล้วเขาบ่ได้มาสวนปู้ดนอะไรเด้
ไปมัน
ไปเด้อไปเบิ่งแม่เฒ่าปะ
มันจะท่วมมันแอวเป็น
พ่อเฒ่า ฮะ พ่อเฒ่าได้ของหวานแล้วมานี่เบิ่งค่ะ ได้ของหวาน
แค่ของหวาน
ได้ของหวานเลยค่ะ
เด้ ของหวานเจี๊ยบเจ้านี่ ทักทาย FC แน่
หวาน เอาว่างี้
โอ้ยมันยังอยู่นี่
กล้องไหนนี่นะ
บ่เห็นหง
ทักทาย
โอ้กล้องว่านี่
เออ
พ่อเฒ่าเว้ย
โอ้สบายดี FC เอ้ยข่อยเป็น FC ได้นี่มาได้กินเบียร์น้ำข่อยเด้อ
เป็น FC
อันนี้ต้อนรับอันพี่น้องพักปักปึงที่มายามนี่ล่ะ
เออจะน้อยเนาะมาฮอด
จังหน่อยมาฮอดอีก20 นาที
เออ โอเคเมาก่อนแล้วเจ้ากะ
บนบ้านแม่เจ้าเกิดเถอะละ
เออ
แม่เจ้าเกิดอยู่บ้านนั้น
อืม
นายบ้านเขามานี่ล่ะ
ในบ้านอีก
เออ
โอ้
นายบ้านสีนายบ้านผู้หญิง
อืม โอเค
แม่บ้านพี่
แม่บ้านเหรอเขาเอิ้น
นายบ้านนายคุมห้องบ้านนี่แหละ
ไป
นายหญิงคุ้มพรบ้าน
เขาจะเอานี่ขึ้นไปนอนนกชีนอนอยู่บริเวณมืนตาเลย คันบ่นอนนี่ก็บ่ได้เห็นเวียก
โอ้นอนแล้ว นอนจะเฝ้าเขาเมื่อชุ่มก่อน
โอ้
มาพี่
มักขนาดเราเสื้อนี่เนาะมายามใดเห็นนุ่งนี่เนาะ
มากแล้วแนวลูกซื้อมาให้เลย
ซื้อเสื้ออันให้เพิ่นเลย
เจ้าบ่เชื่อให้
เอ้า
ดีแต่จะแกล้ง
พอดีเพิ่นเลย
ก็ยังว่าซักแท้ยังว่างามแท้ท่าน ขั้นเห็นอยู่บนไหนเลย
ตื่นแล้ ว ค่อยตื่นแล้ว
ทักทาย FC แน่แม่เฒ่า
ทักทายนะแม่ผู้
เจ้าบ่ได้ออกกล้องดนเลย
เฮ็ดอะไร
เอาทักทายสบาย
สบายด
สีบายดี
ดี เออ
สอน <laughs> ในเท่า
ตะกี้เยื้องกล้องเกิดคือว่าสบายดีแล้ว
ลืมเด้บ่ได้มาคนมาถ่ายเลยนะ
เออหรือว่ากล้องแปลก
บ่ได้ทายโดนมาพี่มา
ลงลาวเลย
สบายดี
เอออันนี้ได้ถืออันนี้ได้ถือจะมาเป็นตะช่างสุด ไปแพงอันนี้แพง อุ้ยจะเป็น
อุ้มแพ้อยู่บ่
ดูหน้ามันดิ
ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย มาแล้วแม่ตามา
มาฮอดแล้ว
คือตื่นไวแท้ว่า รับมานำทางเลยได้ทางนี้
บ้านแม่ตาเกิดหมู่เพิ่น
ถ้าเบิ่งเนาะถ้าเบิ่งแขกมาว่าแม่เพิ่นว่า10 คนฮอดบ่
10กับ
ได้มีคนนั่งมานำเพิ่นอีกได้ค่ะ
แล้วเราหับให้ครัวมันนำบ่
ฮะ ไพ่อะนะ
สามคน
ไพ่แน่ทางใน ถ้าเบิ่งเนาะเฮ้ย
จุ้ยจุ้ยจุ้ย
ตื่นนอนก็บ่อยากให้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เฮ้ยคนหู
คืออยากให้ให้นี่เลย บางอารมณ์ได้มาว่ามาเป็นคาร์โลตู้เลยไปเบิ่งหน่อย
ไปเปิดแอร์อยู่
ปิ่นไปเบิ่งเนาะ
อยู่ห้องลุงแจ๊คเห็นบ่
มาแล้วทุกคน
เอาเครื่องออกไหมลูก อลัน เอาเครื่องอีลาออก เป็นนางหัน
กินก็เลยนั่งรถนั่งเองนะ
โอ้หุ่นพี่น้องมาแล้ว
อยู่ซ้ายพี่น้องอยู่ซ้ายมาเห็นมา
มาแล้ว
เอาได้เอาขอเท่าเอามาขอเท่า
โอ้
เอาเท่ามาพี่น้องค่ะ
พอแล้วมานี่อยู่ป่าอยู่ดงพี่เลยบ่อยไผเห็นเลยข่อยน่ะ
อยู่
มานี่อยู่ป่าอยู่ดงพี่
พักมีมือนึงหักสิได้เห็นกันเนาะ
คนบ่ตาย คนบ่ตายมาหักได้เห็น
สบายดี สบายดีสบายดี
บ่แม่นลูกนางอีตา
สบายสบาย
อุ้มหลานอุ้มเล่นแล้ว
สบาย
<laughs>
อุ้มเล่นแล้วน่ะ
สบายดีเด้อสบายดีสบายดี
ไปกันอยู่เนาะตู้เนาะเอาเนาะ
พอไปพอมาอยู่
สบายดีเด้อ สบายดีสบายดี
มีแต่ผู้หญิงบ่มีผู้ชายวะดิ
ผู้ชายผู้เดียว
บ้าโต กันเราบ่ฮู้ตากันบ่แจ้งเนี่ยมัน
บ่ฮอดบ่เห็นเดียว
บ่ฮู้ว่า มันไผจะเบิ่งกล้อง
เออ
โอ้ยสงสารลูกลูกกันผู้
พี่น้องบ้านเดียวกันมาพ้อกันนะทุกคนเนาะ มีแต่ผู้หญิง
อีนี่เป็นไผนี่ โอ้ยแสง
สบายดีเด้อ
บ่ ไม่ไผมา
เมียในบ้านเรียก
ฮะ
เมียในบ้านเรียก
โอ้ยว่องเมียบักเดียวโอ้ อันนี้ไม่ไผอันนี้
อ้าวเจ้าผ่าลูกไม่เท่าดมปักสันใต้หั่นเด้เบ้าขาลูกไม่เท่าดมปักสันใต้หั่นเด้
โลมาแถวดม
ลูกไม่เท่าดมปักสันใต้ค่ะส้มมานะ เราเขาได้พามาจน
มันบ่จื้อละมันโดนละ โอ้เจ้าซื้อเจ้าพ่อเจ้าแม่โอ้
ไอ้อันนั้นน่ะไอ้คำพัดไปแล้วว่ะ
แม่น นั่น มันบ่จื้อได้บาดนี้
วุ่นวายแฮงเลย ว้าวุ่นมากเลย
เอ้ย คอหักแล้ว
อามีงง ปะ เอาคนไปนอนเอาอันเบาะนำขึ้นมา ฮัลโหลเทคทายทักทายสบายดีได้ยกมืออ่ะยกมือ
ยกมืออยากอมมาติ
อ่ะยกมือยกมือ
ไป
ทักทายสบาย
โอเคทุกคนเนาะเดี๋ยวจัดแจงสถานที่ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาพ้อกัน
อันนั้น มากินข้าว
มากินข้าวกินน้ำ
เขาคือสิเป็นข้าวแลงเลยแหละเบิ่งดูนี่ 2-3 โมงเลย มีแต่ผู้สาวเนาะมา ผู้ขับรถมีแต่ผู้ชายผู้เดียว
โอเค
ปะ เอาลูกไปนอนก่อนเนาะทุกคน แล้วก็สิเฮ็ดเวียกซ่อยแม่ตานะจ๊ะ <laughs> คน ถ้ามาตอนนี้เฮาก็ได้ให้อันอารันเอาลูกเนาะ หากก็ได้ออกมาซอย แต่ว่าแล้วแหละ <laughs> แล้วจนเบิดเลย แม่ย่าเฮ็ดแล้วเบิดเลย แต่ไม่เป็นไร เรารอตอนเก็บ <laughs> เอาเบิ่งมาข้างหลัง โอ้ย เป็นตาแซ่บแฮงอีหลีแกงหน่อไม้เฮา <laughs> นี่ได้เชฟมาซอย สวัสดีค่ะ แม่วึ่งนะจ๊ะ แม่วึ่ง แม่เมษา โอ้ย คนดกด้วย โอ้ สาวอันดงกึ่มปลายป่า แม่แปงเชฟกันแกงหน่อไม้ปลายป่าแล้ว เพิ่นไปหลิ้นบุญบ้านเพิ่นเนาะ ได้ตัวแทนได้แม่วึ่ง ใครไหนแต่แม่วึ่งอยู่เฮือนเนาะ <laughs> อันนี้คืออะไรคะ เออ น้ำลวกกุ้งบ่ตัวนี้ กุ้งเพิ่นก็เอาไป ตำบักหุ่งก็หอมจวดๆ นี่ ผู้สาว สาวปากซันมาตำซอย
เออ
<laughs> โอ้ อบซี้นนำบ่ ต้องมีเมนูเพิ่มอีกเลย เพิ่มมาเรื่อยๆ ไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งทางลุ่มก่อนเนาะ ไปเบิ่งสถานที่ทางลุ่มก่อน แขกมีอันผู้ชายมีแต่ผู้เดียว มีผู้ขับรถ <laughs> อ้าว ยูไปลุ่มผู้เฮ้ย ยูเลาะ อย่ามาทางนี้ มันควัน เอาไปยังสิมีไผ มีแต่แม่กับแม่วึ่ง
ไปหาชิมก่อน
ชิมยัง <laughs> เชฟดี
เชฟ
อ้าว สะดุดบ่ลูก
มันมาเอาตีนไก่
<laughs> ไปเบิ่งทางลุ่มเนาะ ไปเบิ่งความเรียบร้อยก่อนเด้อค่ะ โอ้ มีแต่ผู้หญิง <laughs> ปั่นซื้อน้ำมันเจ็ตสกีมา สิกล้าขี่อยู่บ่ มีแต่ผู้ย้านเปียกซะปะจ๊ะ <laughs> ตำบักหุ่งก็หอมช่วยๆ โอ้ เด้
มาพี่ ไปอยากกินกูละมาพี่
พอกันบ่โต๊ะนี่ เออ เอาลองนั่งเบิ่งก่อน
เป็นพี่จังสิบ่พอ
เอามา เอามาหาหลัง
โอ้
พระเพียรตู้เข้ามาหาประจุมันอีก
พากันหิวข้าวบ่จ้ากันนี่ <laughs> สายเลยเด้
เอาตั้งยับเข้าไป
นี่
เอากันกินนำกันนี่ก็มันจังแซ่บ
ยังถ่าแกงหน่อไม้เนาะ
เท่าอยู่เท่าบ่จ้อยบ่หยังโตคือเก่า คือเก่า
ว่ามันกันสิได้เอาผู้สาวน้อย
อาหารยังบ่แล้ว เดี๋ยวไง อาหารที่แล้วทีละอย่าง
จับหมดจับเขาเองมัน
โอ้ยตาโลเด้อเฮ้ย หืม เอ้าเอ้ากำลังเฮียน กำลังเฮียนฮู หุ่นหุ่น หุ่นเฮ้ยเอาเด้งดึงเด้งดึงเอ้าอยากลุกได้น่ะนะเออ ไปเลาะ
ทองตัว
นี่
เรียบแล้วไปแล้วเนาะบักเรียบ
แกงหน่อไม้ ตำมะฮุ่ง ส้มผัก แกงป่า ลวกกุ้ง นี่ กินข้าวสามัคคี
หาคนสิได้รูปเด้อคุณ
เก็บภาพ
เก็บภาพเก็บภาพ มาถ่ายไม่ตา เก็บภาพเก็บภาพ
ยอมยังเนาะ
เพื่อจะได้มาเห็นหน้ากันเอ้า
ทั้งหน้าฮุบเข้าทั้งหลัง
ฮุบเข้า <laughs> ฮุบนะฮุบมาฮุบบันได
เอาหนึ่งแนมเด้อแนมหน้าออกมาเด้อ
ตากล้องเฮา
หนึ่งสองสาม
นี่
มาแล้วมาแล้วอีแม่บ่มาบ่มาเข่าได้ไหม
เพิ่นนั่นเอากินมาเพิ่น
ไม่เท่านั่งผู้เดียวได้ผู้
<laughs>
ของไม่เท่า เอ้ย ไปนั่งใกล้แฟนเพิ่น เนี่ยอันนี้นอนอย่างเดียวเลย นอนอย่างเดียวเลย
ทีแรกให้เรานั่งให้เรานั่ง กินข้าวแล้วแล้วจะนอนให้ร้านพาขี่เจ็ตสกีเนาะถ่ายรูปคนละคนละคู่ละคู่
เปียกเลยแหละ
เปียกแท้ๆเอา นี่มาหนึ่ง
เอา เป็นจังไดแซ่บบ่อาหารมื้อนี้ ป้า
แซ่บบ่ง่ายโดเนาะ
ข้าวแรงหรือข้าวเที่ยง <laughs> ยันแรงเลยนะเอาอ่ะ
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง แซ่บหลายแซ่บหลาย
ข้าวเที่ยง2 โมง
ไพ่เด้อเด้อ
เด้อ ทุกคน
อันนี้อันนี้กับขั้นที่ว่าก็ย่าหมดทุกคนนี่แหละลูก
เด้อ
หมดทุกคนนี่แหละ
หลายหญ้าเลย หลายหญ้าเลยพี่น้องมาแต่ปักซันเนาะนี่เพิ่นมากินข้าวทั้งข้าวเที่ยงข้าวแรงเลยเลยนี่
พร้อมกันไงดู
มาเด้อกินข้าวเด้อ ขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะ
ทุกคนกินข้าวแล้วแล้วบัดนี้มันสิเมื่อเลยเนาะพี่น้องปองปลายเนาะ อามีเอ๋ย
หนึ่งสองสามแนมกล้องหนึ่งสองสามยิ้มหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวได้ขี่เหือบุทุกคนเลยเดี๋ยวบัดนี้ ได้ขี่เหือเลยบุทุกคนเลย
มาเลยไปหาสวนผักบุ้งกันมาเนี่ยเศร้า ไปแท้สวนผักบุ้งกันก่อน
เอาให้เอซี่จากภาพได้แม่ภาพหนังเหือเนาะเอาให้เอซี่จากภาพได้แม่หนังเหือ เอาให้แม่อันนั้น
โอ้ยาไฟฟ้าให้
อย่าไฟฟ้า พอเท่าหน้าแดงเลยทุกคน
ເອົາເລີຍ ເອົາໃນບ້ານ ເອົາໃນບ້ານ
ໃຫ້ນາງຊີ ກໍມັນຕູ້ຜາມາແຕ່ອາເມລິກາ.
ມາ ມາ ມາ
ມາ ມາເກັບພາບອີກບາດໜຶ່ງນີ້.
ແຮງກໍບໍ່ຫຼາຍດອກ ໜ້ອຍດຽວ.
ມາ ມາ ພີ່ມາເພີ່ມພີ່ນະແມ່ ມາພີ່ ພີ່
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຍິ້ມເດີ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂອເຄ.
ເອົາ ໄປເອົາທ່າໂດດໜອງເດີ.
ກິນຫັ້ນນະ ເວລາເລີຍ ເອັດຊີ້ນດ່ານຊີ້ນຫຍັງຄືຈະເວົ້າຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າມັນຊິງາມເນາະ.
ໂອ້ຍ ງາມ ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຢູ່ດີມີແຮງ ແຂງແຮງ
ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈເດີ ແຂກໄທເປັນຫ້ອງພໍ່ຫ້ອງໄທເດີ.
ເພິ່ນກະຊິໄດ້ເມືອເນາະ ແມ່ຕິກກະເປັນຕາກ້ອງແທນອາລັນ ອາລັນກິນເຂົ້າກິນນີ້.
ເຈົ້າເປັນຕາກ້ອງແທນຂ້ອຍ ຂ້ອຍກໍເປັນຕາກ້ອງແທນເຈົ້າ.
ຢ້ຽມ ທຸກຄົນເອີຍ ຊັບພອດເຮົາແດ່ເດີ. ຮູ້ສຶກວ່າຄລິບນີ້ໄປຊ້າແຮງອີ່ຫຼີ ຂອງອາລັນນີ້ກໍເດັກ. ທຸກຄົນ ຢ່າລືມກັນແມ່.
ໂດຍ ຂອບໃຈ.
ຊິເມືອເນາະ ເພິ່ນມາຢາມ ສົມວ່າມາກິນເຂົ້າອີ່ຫຼີເດີ ມາກິນເຂົ້າແລ້ວພາກັນ
ມາແວ່ ແວ່ຢາມເຂົາເອີ້ນ.
ແມ່ນແວ່.
ເອີ ມັນເດືອນນີ້ຫວາ.
ປອດໄພເດີ.
ເມຍລາວນະຄົນເດືອ.
ເອີ ມາເມຍຢູ່ນີ້ເນາະ.
ເອີ ແລ້ວມາເມຍຢູ່ພີ້ ແລ້ວກໍເລີຍໄປຢູ່ເຊໂນ.
ເອີ
ສົ່ງແຂກຂຶ້ນລົດ. ໄປແລ້ວແຫຼະ ໄດ້ແຫຼະ ດຽວເພິ່ນກໍຂຶ້ນເມືອລະ. <laughs> ສົ່ງແຂກຂຶ້ນລົດ. ເພິ່ນເໝົາລົດຕູ້ມາເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ນອນ. ແມ່ຕາຢາກໃຫ້ນອນ <laughs> ເໝົາລົດຕູ້ແລ້ວບໍ່ໄດ້ນອນແຫຼະ.
ພະເຈົ້າເໝົາຈະໄດ້
ເອີຍ ເດ ຊູເພີນີ້ກະ ຊູເພີຂັບລົດ. <laughs> ໄທກໍຂ້າມບໍ່ພໍ່?
ຮະ?
ໄທກໍຂ້າມບໍ່ນີ້?
ໄທຫວາ ຂ້າມ.
ໂອ້ ໄລ່ໄປໃດ?
ໄປໄທນີ້ ເບິ່ງເດີ ຍັງບໍ່ທັນ
ຖາມໄວ້ ຢາກຮູ້ ຢາກໄປຫຼິ້ນຫັ້ນນະ.
ບ້ານເອົາຜົວ
ເດີ ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້
ໃຈຫຼາຍເດີ
<laughs>
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈເດີ ເອົາ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ມັນບໍ່ຫະບໍ່ແມ່ ບໍ່ກີດກັນບໍ່ກັບປະຕູ?
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ເດ້.
ຢ້ານມັນຊູນກັນຫະດອກ.
ເຈົ້າແຫຼະ ໄປຮອດ ໄປຮອດໃສໄປ ໄປໄປ.
ພາກັນຂຶ້ນລົດລະ. ນີ້ເດີ ໃຜຢາກໃຊ້ບໍລິການກໍຕິດຕໍ່ໄດ້ເດີ. ນີ້ ປ້າ ພາກັນຂຶ້ນລົດແລ້ວມິດອິມຊິມເນາະ. <laughs> ບາຍບາຍແນ່ ບາຍບາຍແນ່ ບາຍບາຍ. ໂດຍ ເດີນທາງປອດໄພເດີ. ໄປເບິ່ງ ໄປເບິ່ງເຈົ້າຂອງເດີ ຢູ່ຢູທູບເດີນີ້ເດີ.
<laughs> บ๊ายบາຍ. โดยเดินทางปลอดภัยแม่
ວຽກມີງານໂທຫາລາວເດີ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ໂຊກດີ. ໄປແລ້ວ ຍ່າໆເນາະ ຍ່າກະຫຼາຍອີ່ຫຼີ. <laughs> ບາຍບາຍ ແມ່ເຖົ້າຍ່າງມາສົ່ງບໍ່ໄດ້. <laughs> ເພິ່ນຜູ້ຢາກອຸ້ມຫຼານ ໂອ້ຍ ຍ່າງກໍຍັງຊິບໍ່ໄຫວແລ້ວອະ.
ຍ່າງບໍ່ໄຫວ. ບາຍບາຍ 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 ບາຍບາຍບາຍ.
ພໍແລ້ວ ກໍຈະໄປແລ້ວ.